สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ ถ้าช่วงนี้เพื่อนๆดูซีรีส์หนักๆแล้วปวดหัวนะคะ ติ่งก็อยากจะพาทุกคนมาพักใจกับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักมาก คือพระนางกัดกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเคมีน่ารักมาก และต้อนรับการ comeback ของน้องหมวยคิมดามีด้วยกับเรื่อง Our Beloved Summer ร้อนนั้นเรารักกัน
왜 계속 신경 쓰이는 거죠?
เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวม.ปลายที่เข้าร่วมการถ่ายสารคดีเชิงพฤติกรรมด้วยกัน ระหว่างกุกยอนซู เด็กสาวที่เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน และชเวอุก เด็กผู้ชายที่เรียนห่วยได้อันดับสุดท้ายของโรงเรียน พวกเขาต้องนั่งเรียนข้างกัน และก็ทำกิจกรรมร่วมกันตลอดตลอด โดยที่ตอนแรกพวกเขาไม่ชอบหน้ากันเลยนะคะ ก็เลยหาเรื่องแกล้งกันแล้วก็ด่ากันไปมา แล้วก็ดันไปถูกใจกันตอนไหนไม่รู้ ทำให้คนทั้งคู่คบกันมาได้ห้าปีค่ะ แต่ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้พวกเขาเลิกกันไปแบบเกลียดกันขั้นสุดจะไม่ยอมเจอหน้ากันอีกเลย แต่แล้ววันหนึ่งกุ๊กยอนซูได้เอางานมาเสนอให้ชเวอุกทำ ทำให้คนทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งในขณะเดียวกันสารคดีที่พวกเขาเคยถ่ายไว้เนี่ยดันดังขึ้นมาอีก ทางช่องทีวีจึงอยากให้พวกเขาเข้าร่วมการถ่ายสารคดีภาคต่อ อัปเดตว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเขาทั้งคู่บ้าง จนเกิดเรื่องราวสนุกสนุกวุ่นวายโรแมนติกคอมเมดี้ขึ้น และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และคนที่เกลียดกันจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะน่ารักมากดูแล้วสบายๆคลายเครียดเลยนะคะ คือเขาเล่าเรื่องความรักของคู่พระนางที่เป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่ม.ปลาย แล้วก็ดันคบกันจ้า แต่ตอนเลิกกันคือเลิกกันแบบไม่ดีไม่เผาผีกันเลยนะคะ แต่พอมีเหตุการณ์ให้วนกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันน่ารักอะทุกคน คือมันเป็น feel แบบทั้งรักทั้งเกลียด แต่ก็แอบมีเยื่อใยนิดๆ เคมีของสองคนเนี้ยน่ารักมากจริง ติ่งชอบที่พอพระเอกเจอนางเอกปุ๊บก็รีบวิ่งไปหยิบที่ฉีดน้ำมาฉีดใส่หน้านางเอกเลยจ้า เออ ตลกมาก
또 다 될 거야?
그리고 엄청 지랄맞게 헤어졌죠.
พระเอกก็คือหนุ่มชเวอูชิกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากภาพยนตร์เรื่อง parasite ชนชั้นปรสิตนั่นแหละ มารับบทเป็นเด็กผู้ชายม.ปลายที่เรียนห่วยได้ที่สุดท้ายของโรงเรียนนะคะ แต่เติบโตมาอย่างดีเป็นนักวาดภาพอิสระค่ะ ที่ถนัดวาดภาพอาคารมากกว่าภาพคน จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักนางเอกมากๆ แต่เป็นคนซึนๆน่ะ มักจะแสดงออกว่ารักมากกว่าคำพูดงี้ เออ เอ็นดู นางเอกก็คือน้องหมวยคิมดามีจากเรื่อง itaewon class ธุรกิจปิดเกมแค้นนะคะ ที่สลัดลุคมาเป็นเด็กม.ปลายที่ฉลาดมากเรียนเก่งนะคะ แต่ก็มีมุมแบบซุนๆ แล้วก็แอบร้ายกรุบๆ ติ่งชอบตอนที่นางอ่ะนั่งกินข้าวกับพระเอกใช่ไหม แล้วพระเอกบังเอิญทำไส้กรอกกระเด็นไปเปื้อนที่เสื้อนางเอกอะทุกคน ตอนแรกนางเอกก็ดูเฉยๆนะคะ แต่นางเอกคือไม่ยอมนะจ๊ะ นางก็หยิบซอสมะเขือเทศมาบีบใส่เสื้อพระเอกให้เลอะกันไปด้วยกันเลยจ้า
Sorry.
เออซนทั้งคู่แกล้งกันเก่ง เอาจริงๆสองคนเนี้ยเคมีดีมากนะคะ ถึงแม้ว่ากัดกันแต่มันก็ดูมีความนุ่มฟู ดูมีความรักอยู่ในนั้นนะ พวกเขาเคยเจอกันแล้วนะคะ ในภาพยนตร์เรื่อง The Witch Part วัน Subversion นะ เรื่องนั้นจะออกเป็นแนวโหดๆนะคะ พระนางมีการเอาปืนจ่อหัวกัน แล้วก็ยิงกันเลือดสาดเลยทุกคน เรื่องนี้ก็มีแอบแซวเรื่องนั้นนิดๆนะคะ ก็จะมีฉากที่พระเอกอะหยิบกระบอกฉีดน้ำมาจ่อฉีดหน้านางเอกอย่างเงี้ย แล้วติ่งชอบอะพระเอกคือเป็นเงาแค้นนางเอกตลอดนะคะ ฉีดน้ำใส่หน้าปุ๊บก็ยังมีการโรยเกลือใส่หน้านางเอกแบบไล่ให้นางเอกออกจากบ้านอย่างเงี้ย เออพระเอกนิสัยเด็กมาก แต่ก็มี part ที่ดูแมนแมนดูเข้มแข็งดูกร้าวใจอยู่นะคะ อย่างตอนที่พระเอกเจอนางเอกในลิฟต์ใช่ไหม แล้วนางเอกก็พูดกับพระเอกว่าเลิกทำตัวเป็นเด็กสักที แล้วพระเอกก็พูดกับนางเอกว่าถ้าฉันไม่ทำตัวเป็นเด็กอะเธอรับไหวเหรอ เออกราวใจก็มาดิครับ อยากเห็นเวอร์ชันพระเอกแบบกราวใจเป็นฝ่ายบุกเป็นฝ่ายแบบจีบนางเอกบ้างมันต้องน่ารักมากแน่ๆ เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายๆ สบายๆ mood and tone ดูอุ่นๆละมุนตาดีนะคะ เหมือนกับชื่อเรื่องเลย และความรักของคนทั้งคู่ก็เหมาะกับหน้าร้อน คือมันดูอึดอัดในบางครั้ง แล้วก็สดใส แล้วก็มีความน่ารัก แล้วก็เคมีของสองคนเนี่ย มันดีอะทุกคน อย่างตอนที่เขาเป็นแฟนกันมันน่ารักมากจริงๆ อย่างตอนที่นางเอกอะนอนหนุนตักพระเอกนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนด้วยกันใช่ไหม แล้วนางเอกก็มีการถามพระเอกว่า สมมุติว่าถ้าฉันต้องไปทำงานที่ไกลๆ นายจะทำยังไง พระเอกก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะตามไปอยู่ด้วย นางเอกก็แซวประมาณว่านายชอบฉันขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกก็แบบซึนๆเหรอทุกคน ก็นั่งยิ้มแต่หันไปทางอื่นอย่างเงี้ยไม่ยอมพูด นางเอกก็คือรอฟังคำบอกรักบอกชอบอยู่อย่างเงี้ย พระเอกไม่พูดสักทีนางเอกหมั่นไส้ก็เลยหยิบหนังสือเนี่ยเขวี้ยงใส่หัวพระเอก เออ แล้วก็วิ่งตีกัน เคมีของสองคนเนี่ยน่ารักมาก เป็นซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนะคะ ใครอยากจะตามไปอ่านนะคะ ก็ตามไปอ่านได้ใน ไลน์เว็บตูนมีไทยเวอร์ชันแล้วนะคะทุกคน พระนางถอดแบบมาจากในเว็บตูนเป๊ะๆ ตอนนี้ติ่งดูมา สอง ตอนจากทั้งหมด สิบหก ตอนนะคะ ติ่งชอบนะทุกคนมันดูสบายๆ ชิลๆ relax นะคะ จากซีรีส์ที่หนักๆในล็อตนี้นะ ใครชอบดูซีรีส์แนว romantic comedy ก็ตามมาดูกันได้เนื้อเรื่องเดินไวพระนางเคมีดีมากจริงๆอ๋อแล้วก็มีคิมซองชอนนะคะ จากวินเชนโซ แล้วก็โนจองอีจากเรื่องแอจีนาเกนเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของนักแสดงก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้ แถมเพลงประกอบซีรีส์ก็ได้คุณเทนเซนติเมตรมาร้องด้วยนะ ชิลมาก
가진 서랍 속에서 차가
กุกยอนซูรับบทโดยคิมดามี ในเรื่องเธอจะเป็นเด็กม.ปลายที่เรียนดีได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะคะ เติบโตมาเป็นหัวหน้าทีม marketing ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมา สาม เรื่องนะคะ มีเรื่อง itaewon class ธุรกิจปิดเกมแค้น The Witch Part วัน The Subversion แล้วก็เรื่อง Remember Me ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ d underscore a underscore m underscore i ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อย่างรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่เธอใส่ชุดมปลาย ถ่ายจากจอมอนิเตอร์จากซีรีส์เรื่องนี้ทุกคน น่ารักมาก หน้าเด็กมากจริง แล้วก็มีวิดีโอนะคะ โปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ เป็นฉากที่พระนางเนี่ย เถียงกันตอนสัมภาษณ์เนี่ย เออ ตารัก เคมีดีมากจริง ดูรูปนี้นะคะ ที่เขาถ่ายเอ่อนิตยสารด้วยกันนะทุกคน เคมีดีมากอะ น่ารักมากจริง ตามมา follow กันได้นะคะ d underscore a underscore m underscore i ค่ะ เชอุง รับบทโดยชเวอูชิก ในเรื่องเธอจะเป็นเด็กม.ปลายที่เรียนห่วยนะคะ แต่เติบโตมาอย่างดีเป็นศิลปินวาดภาพอิสระค่ะ แต่เขาลืมรักแรกไม่ได้นะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาสามเรื่องนะคะ มีภาพยนตร์เรื่อง parasite ชนชั้นปรสิต ภาพยนตร์ train to busan แล้วก็ซีรีส์ Rooftop Prince ตามหาหัวใจเจ้าชายหลงยุคค่ะ ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เขาชื่อ D N T L R D L ค่ะ ตามมา follow กันได้ รูปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างรูปนี้เป็นรูปที่เขาอะมองออกไปที่หน้าต่างอย่างเงี้ยทุกคนตารัก หุ่นดีมากจริง น่ารักเนอะ แล้วก็มีรูปที่เขาถ่ายกับน้องหมวยคิมดามีจ้า ถ่ายแบบด้วยกันเป็นมุมเผลอๆอย่างงี้ น่ารัก แล้วก็มีรูปเดี่ยวของเขานะคะที่ถือแอปเปิล น่ารักมากจริง ตามมา follow กันได้นะคะ D N T L R D L ค่ะ สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ภาพสวยๆ ดูชิลๆ แถมเคมีพระนางดีมากๆก็ตามมาตำนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย